มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเจ้ามือกว้านซื้อเหรียญ Shiba Inu เพิ่มขึ้นอีก สามร้อย ล้านดอลลาร์ ท่ามกลางตลาดขาลง สงครามระหว่าง Shiba Inu และ เอฟ ที เอ็กซ์ จะเป็นเช่นไรวันนี้ผมไฮยีน่าจะมาสปอยให้ทุกคนได้ฟัง Shiba ยังไม่ยอมแพ้ในศึกการต่อสู้กับ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เนื่องจากสินทรัพย์ทั้งคู่ยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงตำแหน่งเหรียญคริปโตที่มีวาฬถือครองมากที่สุดบนเครือข่ายของ Ethereum ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ สามารถแย่งชิง Shiba ขึ้นมาครองตำแหน่งเบอร์หนึ่ง หลังจากที่ Shiba Inu สูญเสียมูลค่าไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ จากกระเป๋าเงินของเจ้ามือรายใหญ่ที่สุดบนเครือข่าย Ethereum ตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบ การถือครองทรัพย์สินของ Shiba ในกระเป๋าของวาฬนั้นกลับได้เห็นมูลค่าเพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ จากระดับ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ของวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง มูลค่าการถือครองวาฬที่เพิ่มขึ้นกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์นั้น อาจเกี่ยวข้องกับราคาของเหรียญ Shiba ที่เพิ่มสูงขึ้นของในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตัวชี้วัดในตลาด Shiba Inu ยังคงไม่ได้แสดงให้เห็นถึงสัญญาณของการฟื้นตัวหรือการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มแต่อย่างใด ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติที่เราเห็นได้ว่าความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเหรียญราคาของ Shiba และปัจจุบันราคาของเหรียญ Shiba มีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองห้าหก ตามสัญญาณทางเทคนิคเพื่อนๆก็จะได้เห็นกันว่าราคาของเหรียญ Shiba ได้อยู่ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ และยังมีสัญญาณของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งบ่งบอกถึงสถานะเทรนด์ หรือทิศทางราคาที่เหรียญ Shiba จะไป ถ้าหากเพื่อนๆเป็นนักลงทุนที่เริ่มลงทุนมาสักระยะหนึ่งแล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่าตัวเองถนัดในทิศทางการลงทุน ในทางด้านของ วี ไอ คือเก็งกำไรหรือด้านของเทคนิคอลคือนักลงทุนสายการดูกราฟทางเทคนิคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นหรือหรือกูรูท่านใด มีข้อเสนอแนะก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทุกๆซับย่อมคือกำลังใจสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ